ก500 ชาติ นารทชาดก ชาดกว่าด้วยพระมหานารทกัสสปะทรงบำเพ็ญอุเบกขาบารมี ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับในสวนตาลหนุ่มทรงปรารภถึงการทรงทรมานท่านอุรุเวลกัสสปะ แล้วตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ครั้งอดีตกาลกษัตริย์ผู้ครองเมืองมิถิลานครมีพระนามว่าอังคติราชทรงเป็นกษัตริย์ที่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ทรงมีพระราชธิดาพระองค์หนึ่งนามว่ารุจา และทรงมีเสนาอำมาตย์3 คนคือวิชัยอำมาตย์สุนามะอำมาตย์และอลาตะอำมาตย์คอยถวายคำปรึกษาแก่พระราชาอยู่เสมอ ครั้นถึงวันเพ็ญเดือน12เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงสว่างไสว พระเจ้าอังคติราชประทับอยู่ที่ท้องพระโรงทรงตรัสถามอำมาตย์ทั้งสามว่าควรทำอะไรในคืนเดือนหงายนี้
ท่านอำมาตย์คืนนี้ฤกษ์ดีเป็นคืนเดือนหงาย พวกท่านว่าเราควรจะทำอะไรให้เหมาะสมกับคืนอันสำคัญนี้
ข้าพระองค์เห็นว่าเราน่าจะจัดทัพออกไปตีหัวเมืองมาไว้ในครอบครองพระเจ้าค่ะ
แต่ข้าพระองค์เห็นว่าคืนเดือนหงายเช่นนี้เนี่ยเราควรจัดงานมหรสพรื่นเริงมากกว่า
แล้วท่านวิชัยอำมาตย์ล่ะว่ายังไงกัน
ข้าพระองค์เห็นว่า คืนนี้เหมาะแก่การสนทนาธรรมกับปราชญ์เพื่อให้รู้กระจ่างเห็นแจ้งในธรรมยิ่งขึ้นพระเจ้าข้า
ดีข้าเห็นด้วย
ตอนแรกข้าพระองค์ก็ว่าจะแนะนำเช่นเดียวกันนี่แหละพระเจ้าค่ะ
ข้าพระองค์รู้จักท่านคุณาชีวกะผู้รอบรู้ในธรรมนะพระเจ้าค่ะ <laughs> ต้องเอาหน้ากันหน่อย <laughs> พระราชาทรงเห็นด้วยกับการสนทนาธรรม จึงยกขบวนเสด็จไปยังสำนักของคุณาชีวกะตามคำแนะนำของเหล่าอำมาตย์และได้ถามปริศนาธรรมแก่นักบวชนั้น
ท่านนักบวชสำหรับพระราชาเช่นเราแล้วสิ่งใดที่ทำแล้วได้ขึ้นสวรรค์สิ่งใดทำแล้วเห็นเป็นทางสู่นรก
ขอเดชะ เรื่องของบุญนั้นไม่มีจริง บาปก็ไม่มี ภพหน้าก็ไม่มี
คุณาชีวกะได้ตอบคำถามของพระราชาตามมิจฉาทิฏฐิของตนว่าบาปบุญไม่มีจริงภพหน้าไม่มีจริงบุพการีบิดามารดาก็ไม่มีจริงการให้กำเนิดถือเป็นเรื่องธรรมดาไม่ถือเป็นบุญคุณสัตว์ทั้งหลายก็เสมอกันไม่มีเด็กหรืออาวุโสไม่ต้องเคารพกันทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วลงนรกไม่ใช่เรื่องจริงทำทานไปก็ไม่ได้สิ่งใดตอบแทนไม่มีผลแห่งบุญหรือผลแห่งบาปการถือศีลก็จะทำให้หิวจึงไม่ควรถือศีลคนให้ทานคือคนโง่คนฉลาดคือคนที่รับทาน
เป็นความจริงหรือนี่ ที่แท้ข้าเข้าใจผิดมาโดยตลอด
จริงแท้แน่นอนพระเจ้าค่ะ
คุณาชีวกะยังกราบทูลต่อไปว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ถือเป็นบาปเพราะทั้งสัตว์และมนุษย์ล้วนต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก64กับกันอยู่แล้วต่อจากนั้นก็บริสุทธิ์ได้เองไม่ต้องถือศีลทำบุญ
ร่างกายของคนเราเกิดจากดิน น้ำ ลม ไฟ สุข ทุกข์ และชีวิต เมื่อตายไปแล้วก็หมดสิ้นไป การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจึงไม่ถือว่าเป็นบาป
จริงหรือนี่
อลาตะอำมาตย์ฟังดังนั้นก็รีบทูลสนับสนุนอ้างว่าตนระลึกชาติได้ว่าเคยเป็นคนฆ่าโคขายชาติต่อมายังได้เกิดเป็นกุลบุตรในตระกูลเสนาบดีจนมียศศักดิ์จนถึงวันนี้ไม่ได้ตกนรกหมกไหม้แต่อย่างใดข้าพระองค์ระลึกชาติได้ว่าชาติก่อนเคยฆ่าโคขายมาชาตินี้ได้เป็นอำมาตย์รับใช้พระองค์ไม่เห็นต้องตกนรกที่ไหนบาปไม่มีจริงแน่นอนพระเจ้าค่ะขณะนั้นบุตรช่างหม้อคนหนึ่งนามวิชกะได้ฟังก็ร่ำไห้กราบทูลว่าตนเองก็ระลึกชาติได้ชาติก่อนเป็นเศรษฐีบริจาคทานมากมายมาชาตินี้ต้องตกทุกข์ได้ยาก
เจ้าร้องไห้ทำไมกัน
ข้าพระองค์เสียใจพระเจ้าค่ะ ชาติที่แล้วข้าพระองค์เป็นเศรษฐี บริจาคทานทั้งชีวิต แต่ชาตินี้ต้องเกิดเป็นคนยากไร้ เรื่องของบุญไม่มีจริงแน่นอน
เมื่อมีผู้สนับสนุนคำกล่าวของคุณาชีวกะพระเจ้าอังคติราชก็พลอยเชื่อไปด้วยพระองค์ทรงดำริว่าจะไม่ถวายทานอีกจากนั้นจึงเสด็จกลับวังทันทีโดยไม่แสดงความเคารพต่อคุณาชีวกะอีก
ที่ข้าบริจาคทานไปไม่มีประโยชน์อะไรเลยหรือนี่ ดีละ ต่อไปข้าจะเลิกให้ทานแล้วหันมาหาความสุขใส่ตัวบ้าง
เมื่อเสด็จสู่พระราชวัง พระเจ้าอังคติราชก็ทรงให้จัดมหรสพรื่นเริง ให้มีดุริยางค์ขับกล่อมตลอดเวลา มีนางกำนัลตกแต่งกายยั่วยวนฟ้อนรำ จัดสุราอาหารสำราญพร้อม ไม่ได้สนใจปกครองบ้านเมือง มุ่งแต่มัวเมาในทางกามคุณ ละเว้นการทำทานทั้งหมด
ดื่มอีกหน่อยสิเพคะ
<laughs> มีความสุขจริงๆหลงโง่ทำงานให้คนอื่นอยู่ได้ตั้งนาน แบบนี้เราหาความสุขใส่ตัวตั้งแต่แรกซะก็ดี <laughs>
ฝ่ายพระนางรุจาทราบข่าวที่พระบิดาทรงเห็นผิดก็คิดจะช่วยเหลือ ด้วยตัวพระนางเองนั้นทรงเชื่อในบาปบุญและทรงระลึกชาติได้14ชาติ คือชาติภพเดิม7ชาติภพหน้า7ชาติ
พระบิดาทรงเห็นผิดหลงเชื่อคำของนักบวชนั่นเสียแล้ว เราจะต้องช่วยพระองค์ให้พ้นจากความหลงผิดนั่น
ครั้นถึงวันขึ้น15ค่ำ พระนางรุจาก็เสด็จเข้าเฝ้าเพื่อขอทรัพย์จากพระราชาไปทำทานเช่นเคย แต่ครั้งนี้พระเจ้าอังคติราชไม่ได้พระราชทานทรัพย์ให้แก่พระนาง ซ้ำยังบอกให้พระนางเลิกทำทานเสีย
เสด็จพ่อ หม่อมฉันขอพระราชทานทรัพย์เพื่อไปทำทานเพคะ
ตั้งแต่แจกทานทำบุญก็มีแต่เสียทรัพย์ไม่เห็นจะได้อะไรตอบแทนเลย เจ้าอย่าทำทานอีกเลยเชื่อพ่อเถิด อาลาตาอำมาตย์และวิชกบุตรช่างปั้นหม้อก็ยืนยันได้
พระนางรุจาทรงแย้งพระบิดาว่าคำของคุณาชีวกะนั้นเชื่อถือไม่ได้ หากเป็นดังว่าจริง ไฉนยังบำเพ็ญภาวนา เป็นอาจารย์ให้ผู้คนกราบไหว้และเชื่อฟัง แล้วยังได้กราบทูลเรื่องที่พระนางทรงระลึกชาติได้
อาลาตะอำมาตย์และวิชกะนั้นระลึกชาติแค่ชาติเดียวเท่านั้น จึงไม่เชื่อว่าบาปกรรมมีจริงเพคะ หม่อมฉันระลึกได้ถึง14ชาติ จึงรู้ว่าบาปกรรมนั้นน่ะมันมีจริง
อดีตชาติของพระนางรุจานั้น ในชาติหนึ่งเกิดเป็นหญิงคบชู้ เมื่อตายไปก็ได้เกิดเป็นบุตรมหาเศรษฐี ด้วยผลบุญก่อนยังหนุน และผลกรรมยังตามมามิทัน ยามเป็นบุตรเศรษฐีก็ทำทานถือศีล เมื่อตายไปก็ตกนรกหมกไหมเพราะผลกรรมที่ลักลอบเป็นชู้ตามมาทัน จากนรกก็ไปเกิดเป็นลาถูกทรมานตายแล้วเกิดเป็นลูกลิงถูกกัดกินจนตายก็ไปเกิดเป็นกระเทยจากนั้นจึงไปเกิดบนชั้นสวรรค์เป็นพระมเหสีของพระอินทร์สี่ชาติเพราะผลบุญจากชาติที่ทำทานตามมาแล้วในชาตินี้ก็เกิดเป็นพระราชธิดานั่นเอง
เสด็จพ่อทรงเชื่อหม่อมฉันเถอะเพคะ
เอาเถอะเอาเถอะ เจ้ากลับไปได้แล้ว ไว้พ่อจะคิดดูอีกทีก็แล้วกัน
พระราชาได้ฟังพระธิดาแต่ก็มิได้เปลี่ยนความเชื่อยังคงมัวเมาหลงผิดอยู่เช่นนั้นพระนางรุจาเห็นว่าพระบิดาไม่ทรงเชื่อจึงอธิษฐานขอให้ทวยเทพพยดาช่วยให้พระราชบิดาเห็นทางสว่างพ้นจากความหลงผิด
เทพยดาทั้งหลายโปรดช่วยชี้ทางสว่างให้แก่พระบิดาของข้าด้วยเถิด
ยามนั้นพระนารทมหาพรหมทรงทราบว่าพระนางรุจาต้องการความช่วยเหลือจึงทรงจำแลงกายเป็นนักบวชมาเข้าเฝ้าพระเจ้าอังคติราชโดยเหาะลอยมาในอากาศพร้อมทองหาบหนึ่ง
ท่านเป็นใครกัน ทำไมถึงเหาะลอยบนอากาศได้
เราบำเพ็ญคุณธรรมสี่ประการ คือรักษาสัจจะ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ประพฤติผิดในกาม และประพฤติชอบทั้งกายวาจาใจ คือเสียสละ
พระราชาทรงตรัสถามเรื่องภพหน้าและบาปบุญ ครั้นพระนารทพรหมทูลว่ามีจริง แต่พระราชาก็ยังไม่ทรงเชื่อ
ถ้าเป็นจริงดังท่านว่า งั้นเราจะขอยืมเงินท่าน แล้วเราจะไปใช้คืนในชาติหน้า
พระองค์เป็นคนผิดศีล ไม่มีธรรม ตายไปก็จะเกิดในนรก เราคงไม่กล้าลงไปทวงในนรกหรอก แต่หากพระองค์เป็นคนประพฤติชอบ จะยืมเงินเท่าไหร่เราก็ให้ยืม
เมื่อพระราชาฟังแล้วเงียบนิ่ง พระนารทพรหมจึงพรรณนาถึงโทษของนรกขุมต่างๆ จนพระเจ้าอังคติราชเกิดความกลัว
เราหลงผิดไปแล้ว เราไม่อยากตกนรกเลย ขอท่านได้โปรดช่วยชี้ทางถูกให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
จากนั้นพระนารทพรหมจึงแนะนำให้พระราชาทรงหมั่นบำเพ็ญกุศลทำทาน ยึดมั่นในการรักษาศีลและรู้จักคบมิตรที่ดี เมื่อทรงแสดงโอวาทแล้ว พระนารทมหาพรหมก็เหาะกลับไปยังวิมานของตน นับแต่นั้นมา พระเจ้าอังคติราชก็ประพฤติตามโอวาทพระนารทพรหม บำเพ็ญกุศลถือศีลทำทานปกครองเมืองโดยสงบร่มเย็น เมื่อเสด็จสวรรคตก็ทรงขึ้นสู่สวรรค์ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงประชุมชาดกอลาตะเสนาบดีเป็นพระเทวทัตสุนามะอำมาตย์เป็นพระภัททชิ วิชัยอำมาตย์เป็นพระสารีบุตรคุณาชีวกะผู้อเจลกะเป็นสุนัขขัตตะลิจจชวีบุตรพระนางรุจาราชธิดาผู้ทรงยังพระราชาให้เลื่อมใสเป็นพระอานนท์พระเจ้าอังคติราชผู้มีทิฏฐิชั่วในการนั้นเป็นพระอุรุเวลกัสสปะ มหาพรหมโพธิสัตว์เป็นเราตถาคต